ครูนุ่นนี่จะพาพวกเรานะคะ มามูเพื่อให้ได้ผู้ในวันวาเลนไทน์กับพระแม่ลักษมีค่ะ โอ้ <laughs> ขอบคุณนะคะ โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนุ่นนี่ Mutelugy นะคะ พิเศษค่ะสำหรับต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะ ครูนุ่นนี่จะพาพวกเรานะคะ มามูเพื่อให้ได้ผู้ในวันวาเลนไทน์กับพระแม่ลักษมีค่ะ ก็วันนี้ครูนุ่นนี่นะคะ ได้เตรียมดอกบัวนะคะ สีชมพูนะคะ มาถวายพระแม่แบบปังๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปมูกันยังไงนะคะ ตามครูนุ่นนี่ไปเลยค่ะ
พระแม่ลักษมีซึ่งอยู่ที่ตึกเกสรวิลเลจค่ะสำหรับการเดินทางนะคะให้เรานั่ง บี ที เอส นะคะลงที่ชิดลมค่ะแล้วก็ไปที่ตึกเกสรนะคะซึ่งองค์พระแม่เนี่ยจะอยู่ที่ด่านฟ้าชั้นสี่ของตึกเกสรก็จะเป็นสถานที่ที่เราจะมาเสริมเรื่องของความรักการเงินก็สามารถที่จะมามูขอพระแม่ได้นะคะที่นี่นะคะจะเปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะก็คือ สิบโมงเช้าเลยจนถึง หกโมงเย็นนะคะให้เตรียมของไหว้มาเองได้เลยเพราะที่เนี่ยไม่มีขายนะคะแล้วก็ของที่ไหว้มานะคะคุณนุ้นนี่แนะนำให้เป็นดอกบัวสีชมพูค่ะหรือว่าอาจจะเป็นดอกไม้อื่นๆก็ได้ที่มีสีแดงหรือว่าสีชมพูนะคะก็ให้ใช้แปดดอกนะคะเพราะเหมือนจะเป็นการระลึกถึงองค์พระแม่ลักษมีค่ะที่มีแปดปางเราสามารถถวายขนมพื้นบ้านของอินเดียเช่นขนมดอกบัวชมพูหรือว่าลาดูเหล่านี้พระแม่ชอบนะคะเราเชื่อกันว่าหากขอพรในเรื่องของความรักนะคะอยากได้คู่ครองหรือว่าอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเนี่ยให้นำแอปเปิลแดงไปไหว้พระแม่ลักษมีก็จะช่วยส่งเสริมให้คนคนนั้นได้รับพรจากพระแม่ลักษมีเป็นพิเศษค่ะแต่ว่าไม่แนะนำให้ถวายของที่ทำมาจากเนื้อสัตว์หรือว่าขนมที่มีไข่เป็นส่วนประกอบนะคะสำหรับเคล็ดลับในการไหว้ขอพรพระแม่นะคะให้เราแต่งกายด้วยสีสันที่สดใสก็เน้นเป็นเสื้อสีแดงสีชมพูสีบานเย็นแต่งตัวให้ดูดีให้รู้สึกว่ามีความมั่นใจค่ะอย่างวันนี้คุณนุนนี่ก็จัดสีแดงมาเลยนะคะอ่านอกเหนือจากของไหว้ทั่วไปสิ่งที่ควรนำไปสักการะพระแม่ลักษมีก็คือชุดสารีหรือว่าชุดเครื่องประดับก็ได้นะคะและวันที่ดีที่สุดในการที่เราจะขอพรกับพระแม่ลักษมีก็คือวันศุกร์เวลาใดก็ได้ยกเว้นช่วงเวลาตีสามแต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆก็เป็นวันอะไรก็ได้ค่ะที่เราสะดวกและเราสบายใจดีที่สุดเลยค่ะการขอพรนั้นให้เริ่มต้นด้วยบทสวดถึงพระพิฆเนศก่อนนะคะเพราะเวลาที่เราจะไหว้เทพในสายฮินดูเนี่ยจะต้องสวดถึงพระพิฆเนศก่อนเป็นองค์แรกค่ะจากนั้นน่ะค่อยกล่าวบทสวดถึงพระแม่ลักษมีและเริ่มกล่าวกับพระแม่ว่า วันนี้ข้าพเจ้านะคะให้ระบุชื่อนามสกุลอย่างชัดเจนค่ะได้มาสักการะองค์พระแม่ลักษมีเทวี วันนี้ลูกได้มาน้อมนำสิ่งของมาถวาย แล้วก็กล่าวชื่อสิ่งของที่เรานำมาถวายแต่ละอย่างนะคะ ซึ่งการทำเช่นนี้ก็เสมือนเป็นการพูดคุยกับพระแม่ค่ะสำหรับคนที่ต้องการขอพรด้านความรักโดยตรงเลยนะคะ ขอเนื้อคู่กับพระแม่ลักษมีเนี่ยให้เราระบุลักษณะของคนที่เราต้องการมาเป็นคู่ให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ให้อธิษฐานกับพระแม่ว่าขอให้เจอเนื้อคู่ที่มีบุญสัมพันธ์กันหรือเนื้อคู่ที่มีศีลเสมอกัน และถ้ายังไม่ถึงเวลาที่จะได้เจอก็ขอให้พระแม่อวยชัยให้มีโชคมีลาภประสบความสำเร็จในด้านการงานการเงิน ซึ่งวิธีขอพรกับพระแม่นะคะ ก็ให้เราขอให้ละเอียดนะคะ ระบุทุกอย่างให้เป๊ะเลยค่ะ นิสัยหน้าตาลักษณะนะคะ ถ้ามีรูปบรีฟคร่าวๆได้ยิ่งดีเลยค่ะ ยิ่งตั้งใจอธิษฐานมากเท่าไหร่พระแม่ก็จะยิ่งเข้าใจมากขึ้นค่ะ หากพรที่ขอสำลิดผลแล้วก็สามารถที่จะกลับมาไหว้บูชาอีกครั้งได้นะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ เป็นทริคหลักเลยนะคะ ก็คือว่าเมื่อเราไหว้เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเดินผ่านหน้าองค์พระแม่ไปอีกทางนึงนะคะ อย่าออกไปเดินทางเดิมนะคะ เพราะว่าเราเชื่อกันว่าทำแบบนี้จะทำให้องค์พระแม่มองเห็นเรา แล้วก็ประทานพรให้เราตามที่ขอนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะ มาไหว้พระแม่ลักษมีแล้ว คุณนุนนี่ให้ความรู้นิดนึงนะคะ จริงๆแล้วในบริเวณตรงสี่แยกราชประสงค์ตรงนี้เนี่ยมีถึงแปดมหาเทพเลย ถ้าเกิดว่าใครนะคะ พอจะมีเวลาหน่อยเนี่ยสามารถเก็บให้ครบเลยก็ได้นะคะ ทั้งแปดองค์มหาเทพเลยจะได้เพิ่มความเฮงความปังกันเลยค่ะสำหรับองค์แรกนะคะ พระพิฆเนศนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เป็นองค์แรกเลย แล้วก็ถัดมาองค์ที่สองจะเป็นพระตรีมูรติค่ะ ซึ่งก็จะเป็นองค์มหาเทพสามองค์นั่นเองก็คือพระศิวะพระนารายณ์แล้วก็พระพรหมนะคะ ก็จะเป็นพระตรีมูรติตรงจุดที่ถัดจากพระพิฆเนศนะคะ องค์ที่สามค่ะจะเป็นพระแม่อุมาเทวีนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์เลยค่ะ แล้วก็องค์ที่สี่นะคะ ก็คือองค์พระแม่ลักษมีที่คุณนนี่พามามูขอพรความรักในวันนี้นะคะสำหรับองค์ที่ห้าค่ะ ท่านท้าวจตุโลกบาลก็จะอยู่ตรงข้ามกับพระแม่ลักษมีนะคะ องค์ที่หกจะเป็นเอราวัณนะคะ เป็นพระพรหมนั่นเองค่ะ อยู่ตรงเอราวัณนะคะ ตรงนี้ก็ชื่อเสียงโด่งดังมานานแล้วนะคะ เรียกได้ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากคนไทยและก็ชาวต่างชาติเนี่ยก็นิยมมาไหว้จำนวนมากเลยนะคะในแต่ละปี แล้วก็องค์ที่เจ็ดค่ะจะเป็นพระอินทร์นะคะ อันจะอยู่หน้าตึกอมรินทร์พลาซ่านะคะ และองค์สุดท้ายค่ะที่คุณนุนี่อยากจะให้ทริคและฝากไว้เลยนะคะ เรามาไหว้พระมหาเทวีแล้วนะคะ องค์พระแม่ลักษมีก็อย่าลืมไหว้สวามีขององค์พระแม่ด้วยนะคะ ก็คือองค์ที่แปดนี้จะเป็นพระนารายณ์ค่ะ เป็นพระนารายณ์ทรงครุฑนะคะ จะอยู่ตรงหน้าตึกโรงแรมอินเตอร์คอนเลยค่ะ
จบภารกิจของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักที่วันนี้คุณนุนนี่ตั้งใจที่จะมามอบคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสมหวังได้พบคู่ของตัวเองนะคะ และแน่นอนค่ะก่อนจากกันไปนะคะ คุณนุนนี่ค่ะ เช่นเคยวอลเปเปอร์นะคะพระแม่ลักษมีพร้อมบทสวดของท่านให้ไปดาวน์โหลดนะคะ รับความเฮงความปังเพื่อขอพรพระแม่นะคะ ทั้งเรื่องของการงานเงินทองแล้วก็ความรักนะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ วี เอส เอ็ม สามหกห้า นะคะ มีบทสวดให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ แล้วก็ฝากติดตาม Subscribe ช่อง วี เอส เอ็ม สามหกห้า แล้วก็รายการ Mutelugy ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ Happy Valentine ค่ะ
ขอแกะกล่อง
เดี๋ยววันนี้เราจะไปทานอาหารกันนะคะ มีเซอร์ไพรส์เล็กๆมาให้เล่นนะคะ ให้เลือกแล้วกันว่าอยากจะไปทานที่ไหน นุ่นนี่เตรียมมาให้สองร้านค่ะ อ่ะลองเลือกดู อ่า ได้ที่นี่นะคะ ตามไป ไปกันเลย ถึงแล้ว เดี๋ยวตัวเองเข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวเจอกัน เราแอบมาเอาของไปเซอร์ไพรส์เขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะชอบหรือเปล่า ไปเข้าไปเลยดีกว่า โอ้ยน่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ มีลูกโป่งด้วย อ๋อ ขอบคุณนะคะ โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับดอกไม้มากเลยนะคะ นุ่นก็มีของพิเศษให้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะชอบไหมก็ตั้งใจเลือกมากเลย นี่ค่ะ ทานอะไรดีนะ ชอบกินอะไรคะปกติ นุ่นเลือกเลยแล้วกันนะ อืม ทานเนื้อไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราสั่งเป็นสเต็กเนื้อนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อ เป็นผ้ากุ้งแล้วกันนุ่นชอบกินกุ้ง โอเคเนาะ อ่ะน้องค่ะ น่าทานมากเลยอ่ะ ทานเลยนะคะ อันนี้น่าทานนะ ตักให้นะคะ คุณนุ่นนี่มาให้เคล็ดลับในการเดทนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปเดทกับคู่นะคะ เราจะทำยังไงเดี๋ยววันนี้มาเอาเคล็ดลับกันนะคะ ข้อแรกเลยเวลาที่เราแต่งตัวนะคะ ให้เราแต่งตัวให้ดูมีสไตล์ แต่ให้เป็นตัวของเราเองนะคะ แล้วก็ให้ดูแอบเซ็กซี่เบาๆ แต่ว่าไม่โป๊นะคะ ให้ดูดีน่าค้นหา แล้วก็เลือกสีสันที่สดใสนิดนึงเนาะมันจะได้ดูแบบว่าเป็นที่จดจำ แล้วก็ให้ฉีดน้ำหอมเบาๆ แต่งหน้าให้พอประมาณนะคะ ไม่ต้องแต่งเข้มเกินไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะคะ อันที่สองนะคะก็คือว่าเวลาที่เรามาเดทนะคะ ให้เรายิ้มนิดนึงนะคะ จริงๆยิ้มเยอะก็ได้นะ ให้เป็นตัวของเราเอง แต่ว่าอย่าขาดรอยยิ้มนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูเครียดเกินไป แล้วก็ให้ยิ้มออกมาจากใจจริงๆค่ะ ให้รู้สึกว่าเขาอย่างน้อยก็คือเป็นเพื่อนของเราคนนึงเนาะ ให้เรารู้สึกแบบว่ามีความสุข มีพลังงานที่ดีนะคะ ก็ยิ้มออกมาจากใจข้างในและข้อนี้ไฮไลท์เลยนะ คุณอย่าพูดถึงคนรักเก่าของเขานะ อย่าไปถามนะคะ ว่าแบบเออเคยมีแฟนมาแล้วหรือยังหรืออะไรยังไง หรือว่าไม่ต้องเล่าเรื่องตัวเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นอดีตไปแล้วนะคะ เรากำลังจะมาสร้างประสบการณ์ดีๆ ความทรงจำดีๆค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะ ที่อันนี้ก็คือว่าฝากเอาไว้ให้เลย ถ้าเกิดว่าคุณมาเดทแล้วคุณรู้สึกว่าอืมยังไม่ใช่อ่ะ ฉันยังไม่โดน อ่า ไม่ใช่คู่ของคุณ หรือว่าคุณยังรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดความสัมพันธ์นะคะ เพราะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คู่สำหรับคุณ แต่อาจจะเป็นคู่สำหรับเพื่อนคุณก็ได้ เกี่ยวไปไว้ให้เพื่อนเราเนาะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้คุณนุ่นนี่ให้ทริคง่ายๆแค่นี้ หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้กันนะคะ แล้วก็ได้พูดแล้วก็ได้ไปเดทวันวาเลนไทน์สมใจทุกคนค่ะ
Xiaomi Watch เอส วัน Active ช่วยเพิ่มสไตล์ให้กับการออกกำลังกายของคุณ มีให้เลือกหลากหลายสีสันทั้งสี Space Black Ocean Blue Moon White หรือสีสดใสอย่างสีเขียว สีส้ม สีเหลืองสำหรับวัยรุ่นอย่างเรา เหมาะกับเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์มาก ๆ เลย เราได้รวบรวมคุณสมบัติเด็ด ๆ มาให้คร่าว ๆ นะ อย่างแรกก็คือ เป็นจอแสดงผลแบบ AMOLED หนึ่งจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียดสูง สอง ปรับแต่งหน้าปัดได้มากกว่า สองร้อย รูปแบบได้ตามใจคุณ สาม จี พี เอส ย่านความถี่คู่ รองรับระบบนำทางด้วยดาวเทียมหลายระบบ เพื่อการระบุตำแหน่งที่รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น สี่ บอกลาความกังวลเรื่องแบตเตอรี่ ด้วยแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์และอัลกอริทึม เอ ไอ ที่ใช้พลังงานต่ำ ห้า สายชาร์จแม่เหล็กที่แสนจะสะดวก ช่วยให้คุณชาร์จแบตจนเต็มได้ภายในเวลาเพียง สองจุดห้า ชั่วโมง หก เฝ้าติดตามออกซิเจนในเลือดได้ตลอดทั้งวัน เจ็ด ชำระเงินแบบไร้เงินสดด้วย Mastercard โดยเจ้านาฬิกาตัวนี้จะเชื่อมต่อกับแอป Mi Fitness เพื่อดูข้อมูลสุขภาพประจำวัน และสถิติสุขภาพประจำวัน อย่างเช่น อัตราการเต้นของหัวใจ สมรรถภาพร่างกาย และการนอนหลับที่จะแสดงถึงรายละเอียด เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ และคุณยังสามารถเพิ่มแผนสุขภาพต่างๆ เพื่อพัฒนานิสัยการมีวินัยของตัวเอง รองรับการซิงค์ข้อมูลกับ Strava และ Apple Health สามารถหาซื้อได้ที่เว็บ วี เอส เอ็ม สามหกห้า ของลิขสิทธิ์แท้แน่นอน มาดูกันได้นะ